What's happening? Hey, now ladies and gentlemen, it's about that time.
โย
About that time. Turn this thing on out.
เพลงไม่เข้ากับการแต่งตัวเลยกูเครียดจังเลยเนี่ย
มีสี่สีนะคะ สีน้ำตาลดำเขียวส้ม
Let's go, happy fingers. Do your step. You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey.
แม่คนเปิด
Let me see you do it. Hey. Hey, snap your fingers. Do your step.
เนี่ย ใช่ไหมอันนี้มันเอาออกไปหมดเลยอ่ะอ๋ออันนี้มีแต่มันจะเอาออกเลยมายังไงเยอะ
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอหัวใหญ่
I like this shop. I like this shop very much. Thailand, very good shop, very good shop.
โอ้ยนี่สวย
Oh, what is this? What is this?
ลูกค้าเข้าแล้ว
How much? How much? How much? How much?
เท่าไหร่เท่าไหร่
2,000
2,400.
มึงพูดไทยได้ยังไง
Oh, I come to Thailand. I am looking for
Why you say Thai? You say Thai language ได้ยังไง
Thailand ของดีมาก ของดีมาก ไป 2,444 2444โอ้มาไทยแลนด์เก่งไวมาก
พูดไทยเก่งมากนะ
ยังไงก็ไม่รู้
เออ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 
อยากปากแรงมาจากไหน
เฮ้ยทำไมลูกค้าเราเป็นสไตล์นี้วะ
เพื่อนบ้างไหมพี่เมย์ช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้น
มี 5 สีแต่ตอนนี้เหลือสี่แล้วใช่ไหมหมดไปสีหนึ่งแล้ว เหลือสี่สีแล้วนะคะเพราะสีเขียวหมดสีเขียวมันสวยมากแต่สีส้มสวยไม่ไหวบอกอีแน็กมาก
이쁘다 이쁘다 이쁘다.
แน็กไป
ทุกคนจริง
ไปไปที่